ครับ <coughs> ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ downgrade นะครับ หรือว่า ถอยกลับนะครับจาก Windows 11 นะครับ กลับไปเป็น Windows 10 นะครับ ผมเองเพิ่งอัปเดตเป็น Windows 11 เมื่อวานนะครับ อัปเดตแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะโดนหลอกนะ เปิดคอมขึ้นมานะ มันมี ขึ้นมา หน้าต่างเล็กๆนะ ที่มุมขวาล่างนะ ประมาณว่าให้อัปเดตเวอร์ชันนะ มันไม่ได้บอกนะว่าไปอัปเดต Windows 11 นะ ผมก็กดเลยนะ ผมพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอดนะ จะอัปเดตตัว Windows เป็น 11 นะ ผมหลีกเลี่ยงมาตลอดนะ เพราะ ผมชอบ Windows 10 นะ ใช้มานานแล้วนะครับ แล้วก็ได้ยินข่าวเกี่ยวกับ ยังไงมันบางทีมันบั๊กบ้างอะไรบ้างไม่เสถียรบ้างใน Windows 11 นะครับ เห็นเขาว่ากันนะ ไม่เคยใช้ผมก็ไม่แน่ใจ ว่ามันจริงไม่จริงนะ ผมก็ เลย เลี่ยงอะ พยายามไม่อัพ มันมีชวนขึ้นมาตลอดนะว่าให้อัปเดต Windows 11 Windows 11 นะ ผมก็เลี่ยงมาตลอด คราวนี้เมื่อวานนี้ พอดีมันมีหน้าต่างเล็กเด้งขึ้นมาที่มุมขวาล่างนะ เปิดคอมมาเด้งเลย ไอ้ผมก็แหมอัปเดตเวอร์ชันนะ ไหนๆก็เพิ่งเปิดคอมก็เอาซะเลยนะ กดอัปเดตมา มันอัปเดตอยู่สักพักนะครับ ผมก็ว่า เอ๊ะ ทำไมมันนานจัง ไอ้เวอร์ชันนี้นะ นึกว่ามันอัปเดตเวอร์ชัน Windows 10 เนี่ย เสร็จพอเปิดมาหน้าต่าง รู้เลยว่ามันเปลี่ยนไปนะ ผมว่ามัน 11 แน่เลย จริงอะแหละ กลายเป็น Windows 11 นะ ผมก็ไหนๆอ่ะ อัปเดตมาแล้วนะ ก็ ลองใช้มันไปก่อนนะ ถ้ามันไม่มีปัญหากับ พวก โปรแกรมหรือว่าเกมอะไรที่เราเล่นนะ ก็กะว่าจะใช้ไปยาวๆนะ แต่เท่าที่ลองใช้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะ ก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะ แต่ว่ามันต้องลองไประยะหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเกมก็ยังไม่ได้เปิดทุกเกมนะว่ามันเป็นยังไงนะ โปรแกรมก็ ยังไม่ได้ลองเปิดทุกโปรแกรมนะ แต่เท่าที่ใช้งานทั่วๆไปก็ไม่เจอปัญหาอะไร แล้วก็มีความรู้สึกว่า หน้าตาเมนูอะไรนะ มันน่าใช้ดีนะ มันน่าใช้ดีนะครับ มันสวยขึ้นขนาดไอ้พวก New Text นะ ไอ้ Text อะไรที่ข้อความที่เราเซฟเก็บไว้นะ ยังสวยเลยนะ ผมก็ว่ามันก็โอเคนะ แต่ถ้าใครคือ ต้องเท้าความหน่อยนะ คราวนี้ถ้าใครอยากจะไม่พอใจกับ Windows 11 นะ อยากจะถอยกลับไป Windows 10 นะครับ มีวิธีการง่ายๆนะครับ วิธีการนะ คุณจะเห็นที่หน้าจอเราเนี่ยนะ คุณ เอาเมาส์มาลากไปให้ตัว Taskbar นะ แถบ Taskbar มันเด้งขึ้นมา คุณจะเห็นไหม Start ตัวเนี้ยนะครับ คุณอาจจะคุ้นชินนะกับไอ้ Start Windows 10 นะเมื่อก่อนจะอยู่มุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายแต่จริงๆใน Windows 11 มันย้ายได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ คราวนี้ ที่ Start นะให้คุณคลิกขวา เอาเมาส์มาจิ้มก่อนแล้วคลิกขวา มาที่ Setting Setting เสร็จนะ ที่คำว่า System นี่ตัวนี้ System ให้คุณมาดูอีกคำว่า Recovery นะครับ คุณจะเห็นไหม Go back นะ Go back นะ if this version is not working นะครับ try going back to Windows 10 นะ ก็คืออันนี้แหละ ตัวเนี้ย go back เนี่ย คือจะกลับไป Windows 10 นะ ถ้าคุณไม่พอใจกับ 11 นะ คุณคลิกเลยนะครับ คลิกเสร็จปั๊บนะ getting นะ คราวนี้เขาจะถาม why are you going back เขาจะถามหาเหตุผล คุณก็คลิกไปนะครับ แล้วก็ next ในที่นี้ผมจะไม่กดให้ดูกัน พอ next เสร็จนะมันจะมีหน้าต่างประมาณว่า เดี๋ยวผมคลิกให้ดูก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ใน check for update นะเขาจะ เหมือนกับให้เราตัดสินใจก่อนนะว่า คุณมั่นใจไหมว่า คุณจะย้อนกลับไป 10 หรือว่าคุณจะ อัปเดต patch เพื่อแก้ไขปัญหาก่อนไหมอะไรเงี้ย ถ้าคุณเปลี่ยนใจคุณไม่ไป 10 นะ คุณก็มาคลิกที่ check for update นะ เขาก็จะมีอาจจะมี patch อะไรแก้ไขปัญหานะ อะไรให้เราดาวน์โหลดนะครับ แต่ถ้าคุณไม่นะครับไม่เปลี่ยนใจคุณจะไป 10 เลย คุณมาคลิกที่คำว่า no thanks นะครับ แล้วก็ มันจะมีคำว่า next อะไรอีกทีคุณก็คลิกเลยนะครับ เขาจะมีคำถามประมาณว่า เขาจะมี คำถามว่าประมาณว่า อีกขั้นตอนหนึ่งนะเขาจะถามประมาณว่า คุณจำรหัส ล็อกหน้าจอตัว Windows ได้ไหมนะครับ ถ้าคุณจำไม่ได้คุณอย่าเพิ่งกลับไปนะ คุณอย่าเพิ่งกลับไปนะครับ คุณต้อง อยู่กับ Windows 11 ก่อน แล้วคุณต้องมายกเลิกรหัสผ่านล็อกหน้าจอนะ เพราะไม่งั้นเวลาเขาอัปเดตตัวเขาถอยกลับไปตัว Windows 10 คราวนี้พอเครื่องมันรันตัว Windows มันรันขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะอยู่หน้าล็อก หน้าก่อนเข้า Windows มันจะถามหารหัสนะครับ ถ้าคุณเคยตั้งรหัสล็อกหน้าจอไว้ แล้วก็อยู่ๆคุณจำไม่ได้นะครับ คุณอย่าเพิ่งถอยกลับไปก่อน คุณต้องหาทางไปยกเลิกตัวรหัส ล็อก ก่อนเข้า Windows ก่อนนะครับ ถ้าคุณจำได้คุณก็ no thanks เลยนะครับ no thanks แล้วเขาก็จะถามอีกทีแบบที่ผมบอกว่าคุณจำรหัสได้ไหม จำรหัสล็อกหน้าจอได้ไหม นะครับ ถ้าคุณจำได้คุณก็ next ไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักครู่ นะครับ อาจจะใช้เวลาประมาณสักครู่อ๋อเขา จะบอกด้วยว่า พวก บางอย่างอะที่มาพร้อมกับ Windows 11 อาจจะเป็นโปรแกรมหรือว่า อัปเดตอะไรนะ คุณจะใช้งานไม่ได้แล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้คิดอะไรมาก คุณอยากจะกลับไป 10 อยู่แล้ว คุณก็ next เลยนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะ สำหรับวิธีการ ถอยกลับนะ ถอยกลับจาก Windows 11 นะ ไป Windows 10 นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ